สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บ ลูกค้าที่อยู่ในเว็บไซต์เรานานที่สุดเป็นลำดับต้นๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกครับ โอเคครับ ก็มาที่ ตัวจัดการโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ตัว สร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เนาะ ก็พอเข้ามานะครับ เราก็มาที่ ตรงนี้นะครับ ก็คือ เราจะมาทำการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ คราวนี้เวลาเรากดเข้ามาเนี่ย ปกติถ้าเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเจอหน้านี้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอบอกนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือโดยปกติเนาะ เราจะทำการเก็บทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาภายในเว็บไซต์เรานะครับ เอ่อ ข้อเสียของมันก็คือ เราต้องการคนที่เข้ามาในเว็บไซต์เรานะครับ ใช่หนึ่ง หนึ่งอันเนี้ยหนึ่งเลยคือใช่ แต่คราวเนี้ยเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันไม่มีคนที่กดเข้ามาแล้ว มันก็กดออกไปเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าประเภทนี้เนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ซื้อสินค้าเรานะครับ แล้วคราวเนี้ยสิ่งที่ตามมาก็คือเรามักจะเอากลุ่มเป้าหมายพวกนี้ครับ กลับไปยิงโฆษณาซ้ำที่เขาเรียกว่า retargeting นะครับ อันนี้หนึ่งแล้วนะครับ สองก็คือในกรณีที่เราเอากลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนเข้าเว็บไซต์นะครับ แล้วไปทำ look alike นะครับ หรือทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันขยะ เอ่อ ที่มันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ เราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ลูกค้าที่มัน มันไม่ ไม่เข้มข้นนะครับ สู้ สู้แบบที่เรา คัดเลือกมาเลยนะครับ ว่าถ้าอย่างนั้นเราก็มาเก็บเฉพาะคนที่อยู่ภายในเว็บไซต์ของเรานานที่สุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เวลาเราเอาไปทำตัว look alike เนี่ย มันจะได้กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างตรงนะครับ เพราะว่าคนที่ อยู่ในเว็บไซต์เรานานๆนะครับ เขาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาสนใจในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำตัว retargeting นะครับ หรือโฆษณาตามหลอกหลอนเนี่ย กลับไปให้กับกลุ่มลูกค้าพวกนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน โอเคครับ คราวนี้วิธีการทำก็คือ โดยปกติเราจะมาที่หน้านี้ถูกต้องไหม แล้วเราก็จะมาเอา ลิงก์เว็บไซต์วางนะครับ สมมุติเรามีหน้าเป็นหน้า sale page หน้าหนึ่งก็เอาลิงก์ของหน้า sale page มาวางอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำการเก็บทุกคนเลย นะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนวิธีนะครับ เรามาทำแบบนี้ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ผู้เยี่ยมชมตามเวลาที่ใช้ไปนะครับ ก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเสร็จนะครับ มันมีให้เลือกทั้งหมด สามตัวนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้หมายความว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเลย นะครับ มันก็จะไปทำการเก็บกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาให้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานานๆนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยมันก็จะไปเก็บมาให้เลยนะครับ พอเราเลือกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะเลือกเว็บเพจที่เจาะจง ตรงนี้ครับเราก็สามารถที่จะไปเอาหน้า sales page ของเรานะครับ มาวางได้เนาะหรือหรือถ้าเกิดในกรณีเราต้องการทั้งเว็บไซต์เลยนะครับ เราก็เอาทั้งเว็บไซต์นี่แหละมาวาง แล้วก็เอาคนที่อยู่ภายในเว็บไซต์ของเราเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกเลยนะครับ ก็สามารถที่ทำได้เนาะมันก็จะดีกว่า ที่เราเก็บทุกคนนะครับ โดยที่ไม่ได้กลั่นกรองเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอามาฝากกัน ก็คิดว่าน่าจะมีคนจำนวนน้อยที่ทราบนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีกลุ่มเป้าหมายในมือที่มีประสิทธิภาพมากๆ เขาอยู่ในเว็บไซต์ของเรานานๆนะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าเรา เยอะกว่าคนที่เข้ามาแล้วก็กดออกไปเลยนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูครับ ก็เป็นถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากกัน ก็เดี๋ยวรอดูว่าวิดีโอหน้าจะมีอะไรมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ